โอเคนะครับผมกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 17 ธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 18 ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับโดยเมื่อคืนนั้น มีฟุตบอลนะครับ อยู่ 2 ลีกด้วยกันที่น่าสนใจนะครับทั้งพรีเมียร์ลีกและ กัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเมื่อคืนผลเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงตารางคะแนนล่าสุดนะครับ โอเคเราเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยครับแอสตันวิลล่าเสมอเบอร์ลี่ไป 0-0 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-3 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับ 1 เป็นลิเวอร์พูลครับ13 นัด 28 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 สเปอร์ 13 นัด 25 แต้มอันดับที่ 3 เซาแธมป์ตัน 13 นัด 24 แต้มอันดับที่ 4 ครับเลสเตอร์ซิตี้ 13 นัด 24 แต้มอันดับที่ 5 เอเวอร์ตัน 13 นัด 23 แต้มอันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 12 นัด 23 แต้ม อันดับที่ 7 ครับเชลซี 13 นัด 22 แต้มอันดับที่ 8 เวสต์แฮม 13 นัด 21 แต้มอันดับที่ 9 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 12 นัด 20 แต้มอันดับที่ 10 วูฟแฮมป์ตันครับ 13 นัด 20 แต้ม อันดับที่ 11 แอสตันวิลล่า 11 นัด 19 แต้มอันดับที่ 12 คริสตัลพาเลซ 13 นัด 18 แต้ม อันดับที่ 13 ลีดส์ยูไนเต็ด 13 นัด 17 แต้มอันดับ 14 ครับนิวคาสเซิล 12 นัด 17 แต้มอันดับ 15 อาร์เซนอล 13 นัด 14 แต้มอันดับที่ 16 ไบรตัน 13 นัด 11 แต้มอันดับที่ 17 เบิร์นลีย์ 12 นัด 10 แต้มอันดับที่ 18 ฟูลแลม 13 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 19 ครับเวสต์บรอมวิชครับ 13 นัด 7 แต้มและอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 13 นัดมี 1 แต้ม มาดูในส่วนของกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีกันบ้างนะครับ โรม่าครับเอาชนะโตริโน่ไป 3-1 สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับอันดับ 1 เป็นเอซีมิลาน 12 นัด 28 แต้มตามมาด้วยอันดับ 2 อินเตอร์มิลาน 12 นัด 27 แต้มอันดับ 3 ยูเวนตุส 12 นัด 24 แต้มอันดับที่ 4 โรม่า 12 นัด 24 แต้ม อันดับที่ 5 นาโปลี 12 นัด 23 แต้มอันดับที่ 6 ซัสโซโล 12 นัด 23 แต้มอันดับที่ 7 เวโรนา 12 นัด 19 แต้มอันดับที่ 8 อตาลันตา 11 นัด 18 แต้มอันดับที่ 9 ลาซิโอ 12 นัด 18 แต้มอันดับที่ 10 อูดิเนเซ่ 11 นัด 14 แต้ม อันดับ 11 ซัมโดเรียครับ 12 นัด 14 แต้มอันดับ 12 กายารีครับ 12 นัด 13 แต้ม อันดับ 13 โบโลญญา 12 นัด 13 แต้มอันดับ 14 ปาม่า 12 นัด 12 แต้มอันดับ 15 เบเวโต 12 นัด 12 แต้มอันดับที่ 6 สเปเชีย 12 นัด 11 แต้ม อันดับ 17 ฟิออเรนติน่า 12 นัด 10 แต้มอันดับที่ 18 เจนัวครับ 12 นัดมี 7 แต้มอันดับ 19 โตริโน่ครับ 12 นัดมี 6 แต้มและอันดับที่ 20 ครับโคโตเน่ 12 นัดมี 6 แต้ม สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันนะครับกันในค่ำคืนวันที่ 18 ธันวาคมนะครับก็จะมีโตต้าไทยลีกนะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลา 5 โมงเย็นครับราชบุรีมิตรผลครับจะพบกับทางด้านของ BG ปทุมนะครับส่วน คู่ 6 โมงเย็นมี 2 คู่นะครับแต่คู่เชียงรายกับการท่าเรือนั้นเลื่อนการแข่งขันนะครับ อีกคู่ครับประจวบ FC จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คู่ 6 โมงครึ่งครับสุโขทัย FC พบกับชลบุรี FC นั่นเองนะครับ มีบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอยู่ 1 คู่นะครับเวลา 2:30 ยูเนียนเบอร์ลินพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ลาลิกาสเปนมี 1 คู่ครับแอตเลติกบีบาพบกับอูเอสกาครับเวลา 3:00 แชมเปี้ยนชิพอังกฤษมี 1 คู่ครับเบตันพบกับบริสตอลครับเวลา 3:00 โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 17 ธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่ 18 ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ